ให้กับบ้านเกิดเมืองนอน ให้กับแผ่นดินพิบูลติดน้ำ บรรยากาศน้ำกำลังงาม พี่น้องมานั่งเบิ่งนะครับ และที่สำคัญมาเชียร์เรือจอนนี่ครับ เทพมงคลจอนนี่มือปราบ เหนือสิ่งอื่นใด เรือลำนี้บ่แม่นเรือ แต่สิ่งที่ผมกำลังเอาลงไปนี่ ก็คือความรักความสามัคคีเนาะอ้ายเนาะ ความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านอำเภอพิบูล ความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวโพธิ์ตาก ความร่วมแรงร่วมใจของคนที่อยู่ลุ่มน้ำ มันเป็นเรื่องของความรักความสามัคคีของพี่น้องเฮาที่หากินกับแผ่นดินติดน้ำนะครับ คันอย่างน้อยๆ ผมก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ได้มาสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆ แม่นบ่อ้าย ให้เกิดกิจกรรมดีๆ ให้พี่น้องได้มาร่วมแรงร่วมใจ มาแข่งพายเรือ มาซ้อมเรือ และที่สำคัญสร้างกิจกรรมดีๆ ให้กับบ้านเกิดเมืองนอน ให้บ้านเกิดเมืองนอนมีคนได้ฮู้จักเพิ่มขึ้น และมีโอกาสนะครับ มาเชียร์นะครับเด้อ นี่คือเทพมงคลจอนนี่มือปราบนะครับ ผมสิเอาแชมป์ไว้เมืองพิบูลมังสาหาร เอาถ้วยพระราชทานให้ได้นะครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอพิบูล ชาวจังหวัดอุบล 4-5 ตุลา มีโอกาสมาเบิ่งแข่งเรือยาว มาเบิ่งเรือไอ้จอนนี่ครับ มาเชียร์หลายๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตว่าหม่องกองเชียร์ของเทพมงคลจอนนี่มือปราบสิอยู่เดิ่นใด ผมสินำเรียนพี่ชายผมให้เพิ่นวางแผนให้ ใจผมอยากไปอยู่คอสะพาน เพราะว่าคนผ่านกายไปกายมาง่าย
เอาคอสะพาน
เอาคอสะพาน